สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพูดถึงสมดุลพลังงานของโลกกันค่ะ โลกของเรานะคะจะถูกห่อหุ้มด้วยชั้นบรรยากาศค่ะ ซึ่งชั้นบรรยากาศเหล่านี้นะคะ จะประกอบไปด้วยแก๊สไนโตรเจน 78% แก๊สออกซิเจน 21% และแก๊สอื่นๆอีก 1% ค่ะ ซึ่งแก๊สเหล่านี้นะคะ จะช่วยควบคุมอุณหภูมิในเวลากลางวันและเวลากลางคืนไม่ให้ต่างกันมากค่ะ ซึ่งจะทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลกนะคะ สามารถดำเนินชีวิตอยู่ต่อไปได้ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาพูดถึงสมดุลพลังงานของโลกกันค่ะ จากที่เราเรียนหรือว่าทราบกันมานะคะ ว่าโลกของเราเนี่ยมีแหล่งพลังงานที่สำคัญก็คือ ดวงอาทิตย์นั่นเอง ดวงอาทิตย์นะคะ จะแผ่รังสีคลื่นแม่เหล็กค่ะ หรือว่ารังสีคลื่นสั้นนะคะ มายังโลกของเราโดยตรงเลยค่ะ 100% และโลกของเรานะคะ ก็จะสะท้อนกลับออกไปทันที 29% เหมือนกันค่ะ โดยจะผ่านเมฆแก๊สต่างๆ แล้วก็พื้นผิวโลกนะคะ ส่วน 71% ที่เหลือเนี่ยจะถูกดูดซับโดยเมฆและบรรยากาศ 23% และก็ดูดซับโดยพื้นผิวโลกอีก 48% ค่ะ และเมื่อโลกของเรานะคะ ดูดซับมาแล้ว โลกของเราก็จะปลดปล่อยกลับคืนไปในรูปแบบของรังสีอินฟราเรดหรือว่ารังสีคลื่นยาวนั่นเองนะคะ ซึ่งโลกของเราเนี่ยจะปลดปล่อยกลับไปทันที 12% และ 59% ที่เหลือนะคะ จะถูกดูดกลืนไว้ที่แก๊สเรือนกระจกค่ะ ซึ่ง 59% ที่เหลือนี้นะคะ จะต้องผ่านกระบวนการทั้งหมด 3 กระบวนการค่ะ 1 ก็คือ การแผ่รังสี 2. การพาความร้อน 3. การเปลี่ยนสถานะของน้ำค่ะ ต่อมานะคะ เรามาสรุปกันเลยค่ะ โลกของเรานะคะ หลังจากที่รับรังสีหลังจากที่สะท้อนกลับออกไปแล้วทั้งหมดเนี่ยเหลือ 71% ใช่ไหมคะ และโลกของเราเนี่ยก็จะปลดปล่อยกลับคืนไปอีก 71% เหมือนกันค่ะ จึงทำให้เกิดสมดุลพลังงานของโลกค่ะ ซึ่งสมดุลพลังงานของโลกนะคะสำคัญกับโลกมนุษย์ของเรามากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้อุณหภูมิของเรานะคะ คงที่เป็นระยะเวลานานค่ะ ขอบคุณค่ะ